สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongkoon Chanel เนาะวันนี้คุณซื้อชั้นมา 2,990 นะตัวเองเนาะรวมค่าส่งด้วยก็อยู่ที่ 3,450 มั้งเนาะ ครับสูง 2 เมตร กว้าง 2 เมตรครับ มีแผ่นรองประมาณ 3 ชั้นเนาะ อันนี้ก็มาทำที่เรียง ห้องเช่าที่เช่าไว้พักของนะคะ เนี่ย คือของมัน คือเพิ่งเมื่อก่อนมันจะมีห้องตรงเนี้ยกั้นอยู่เพิ่งรื้อออกไปครับ ก็เลยว่าจะมา วางของที่มัน ทับกันแล้วเราหาของไม่เจอเนาะปัญหาของเราก็เลย จะซื้อมาแล้ววางตรงนี้ครับ อันนี้ก่อนถ่ายทำนะเป็นแบบนี้ คุณแค่ลองซื้อมาไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงไหมถ้าเราแข็งแรงถ้ามันแข็งแรงก็ว่าจะซื้อมาอีกประมาณ 3-4 ตัวนะ เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ต่อชั้น 200 โลต่อชั้นจริงไหมเดี๋ยวคอยดูกันนะ
อันนี้ก่อนนะ
จ้ะ แล้วปัญหาในร้านก็จะมีปลวกขึ้นของ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แนะนำหน่อยนะคะว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
แค่เด้อมาเด้อ
แก้ปัญหามาหลายอย่างเมื่อก่อนเป็นเช่าห้องนี้ประมาณ3 ปี 4 ปีไม่ขึ้นเพิ่งจะมาขึ้นปีนี้ครับ อันนี้ อยู่ใกล้ตลาดสดล้มวงทองนะครับสระบุรี อันนี้ทำอยู่นะเดี๋ยวคอยติดตาม
เดี๋ยวเราไปดูคนลอง ตรงนี้เลยเหรอ โอ้มีชิดขาก็เห็น
โอ้ย
อะไรไม่เข้า
น่าจะอีกชั้นหนึ่งอ่ะพอดีนะหมดเนาะ
แต่เดี๋ยวพี่เอาอันนี้เยอะ ข้างหลังมาเยอะๆพี่ข้างบนน้อยอ่ะแค่นี้พอ
ใส่ตัวลงหัว จ้า เอาอีกสักชั้นหนึ่งดิ เนี่ยเอาช่วงนี้อีกสักชั้นหนึ่งไม่เป็นไร
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกัน
มันมาแบบนี้พี่
มันจะได้โปรตีนขึ้นมา โปรตีนต้องสองแถว ไม่ได้ไม่เป็นไรผลเอาจะมี ได้แค่สามบาท ไม่เหลือ ไม่ได้
พูดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เอาให้มัน เขียวมีเยอะ แล้วก็ตัดมามุมนี้เลย ที่เป็นสามเหลี่ยมเรียบร้อย สามเหลี่ยมดีนะ มันมีเท่าไหร่อะทั้งหมดอะ ขาตั้งขาได้ไหมจะได้ไม่ล้มไปตั้งขาเอายาก สามมันมีเท่าไหร่
อะไรนะพี่
พริกน้ำปลา
ข้างล่างมี
มีแค่นี้เหรอ
ใช่แค่นี้
เอาสองแถวก่อนสองแถวหน้ายาวเลย แล้วก็พริกน้ำตาลไว้ตรงกลางให้มันล็อกไว้อะ เดี๋ยวน้ำจะไหลไหม
น้องใช่
คนเป็นข้างนอกคน
เดี๋ยว อันนี้นะ ได้อยู่
หันหน้ามาเลย มันบายเนี่ยอยากได้
ได้
มันจะบายเลยไม่ได้ไป
ไปจัน ดำเลย
ถ้าเอากล่องชุดนี้ขึ้นมา แล้วอย่าเอาตัวนี้มาไม่ใส่กัน
วันนี้
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาตัวมาไว้ก่อน มันเบากว่านะ แต่ว่าเอ็น
ได้อันนี้มันมีดีแล้วอันนู้นมันมีดีแล้ว
ถ้าจะเหยียบแล้วกันชาติชาติหนัก หาตัวดู เป็นคนออใส่ไม่ออกพยาพออะไรพอละ
เดี๋ยวออกไม่ได้ก็นอนตลาดนี่เลยแค่
อืม น้อย
ทะเลาะกับเมียมาแล้วนอนนี่นะ ไม่ฝน
บอกผมทะเลาะเมียผมแล้วผมนอนนี่แหละวะเนี่ย คุยมั่วเลย
ตอนเช้าเก็บไปทิ้งนะ
ครับ
โอ้ยไม่ได้กินเบียร์เลยชาร์จเอ้ย
เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็รับน้ำหนักได้อยู่นะ
ชาติลืมแล้ว
แต่ก็
จะบอกกินเบียร์นะแกนแล้ว
ยังไม่ไว้ใจเท่าไหร่
เออ ถ้าลง
ครับ
เยอะ
ก็ทำให้เราเก็บของได้
ร้าน แกก็
เยอะไปอีกเนาะเพราะว่าเนี่ยครับ หาของง่ายไปอีกครับ
ร้านแกก็
ราคา 2,990 ครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อมาอีกตัวหนึ่งใส่ตรงนู้นครับ
ยัด
ว่า
2-3 ตัวเนาะ
ถ้าไปเยคุยนะตอนตาเลย เยอะเลยตอนตา